ค่าแต่ละมือ
ขายบ่ได้
อันนั้นสิได้พิเศษเด้อ
อ่าโอเค
แม่ขาย
เดินทางต่อ
แม่ขายบ่ได้
เออไปหาโรงเรียนก็ลูกพากินเถอะมันสิเปื้อนรถไอ้น้ำไปหาโรงเรียนจะกิน
ให้บ่ได้ กินโรงเรียนก่อนลูก
อ่ะตัวนี้เงินเหลือเด้
กินโรงเรียนก่อน ได้เลย
ดิแม่เอาออกไป
แต่ละมื้อกิจกรรมแต่ละมื้อ ซ้อมให้เด็กน้อยลืงแล้วก็ต่อไปย่างก็ได้เนาะมันมันมอ
เออต่อไปกันย่างก็ได้
เมื่อวานนี่ก็พากันย่างนี่เลยตอนแรกเนาะ
เออ
อืม ได้
อาทิตย์หน้าก็พอย่างได้แหละ
อ่าเอาไปเอาเอา ส่งทางอันพี่ก่อนเนาะ ส่งทางพี่ไปเนาะ
ส่งทางอีเมลก่อนก็ได้ไปหาเงินปฏิกนะแล้วก็โลมาเลยเออ
เออ โค้งลงเนาะ อืมโอเค
ส่งอีเมลก่อนก็ได้
ดีออดบ่เมาแล้วเด้ <coughs> เดี๋ยวนี้ <coughs> เมื่อวานนี้รู้ว่าอ้าวคันสิคันสิเปิดนี่บ่ได้เด้มันใกล้กว่าระยะทางซั่นเพิ่นว่าเออบ่เป็นหยังหรอกแล้วก็
อ่า
อันนั้นบ่ใช่เมาแท้
อ่า
เออ
ให้ทำอิฐมันบ่ลึง
อ่า บ่เมาแท้ ผ่านแล้วไอ้ดีออดนะ เพิ่นว่าตอนค่อยขี่รถแม่อีเฮฟเนี่ยเมาว่ะ <laughs> ดีออดเอ้ยว่ะ กิจกรรมแต่ละวันกินข้าวแล้วก็ไปส่ง
มื้อนั้นสิได้มาดินำไอ้แน็กทางหัวหน้าสมาคม
อืม
มาขอเพิ่นเลย
มันน่าสสมาคมนะ
เออหัวหน้าสมาคม
โอเคเอาเข้าทางนี้ให้มันง่ายเลยพี่น้องเนาะ
นี่มันเกิดออกไป
ลงหน้าเนาะฟาเดม
อืม อืมเราจะมาที่ มาหนุ่มนี่ว่าสิหุ่มว่าไหนหุ่ม อ่าน้องเต้าน้องกี้ลงลูก
ไปลูก
เต้าลูกกี้
ไปน้องน้องเต่าเนาะ อันนี้เป็นโรงเรียนของน้องเต่า โอ้น้องกี้เบิ่งเบิ่งน้องได้เด้ออันนี้เป็นมือที่สองพี่น้องเอ้ยเนาะ
เต้าลงมา
ไอ้ลูกลงมาเลยน้องเต่าขนมลูกเด้เอาใส่นั่นล่ะ
ถ้าเป็นแล้วก็
ขนมลูกน่ะเบิ่งบ่เอาเบิ่งแม่เอาเอาขนมหันลั่นเด้
เอาลงมาเลย
ลูกเอาลงมาเอ้ยยอโอเคอ่ะจับมือได้ลูกสู้ๆจับมือได้ลูก
จับบ่ฮะลงมาละ นี่ฮะพอ
สู้ๆอ่ะลูก
เรื่องหลังฮะ
จับมือลูกสู้ๆอ่าสู้ๆสู้ๆสู้ๆ
ยังขนมเธอทงหนึ่งเชื่อเดียว ฮะเชื่อเดียวเหรอเอาเชื่อเอาเอาหน้ากระบอกก็เอาทงยงเต้ามือพี่ได้เอาละเด้อ
อ่าได้แม่เด้อ
ไปไป
อ่าขอบใจแม่
อ๋อไอ้เต้าเด็ก
ต่อไปโรงเรียนแล้วลูกเพราะว่าอันนี้เป็นห้องอันของของน้องนี่นะท่านผู้ชมเนาะอ่าโอเค <laughs> อืมอ่าโอเคมื้อแลงเจอกันลูกบ๊ายบายบ๊ายบายอ่ะเนาะมื้อแลงเจอกันพี่น้องเอ้ยเนาะในที่สุดเราก็มีมื้อนี้เนาะดีใจหลายกับลูกๆที่ได้ออกมาอยู่นำพ่อลูกเอ้ยอนาคตขอให้ก้าวไกลได้มาห้าแล้วเมื่อวานนี้เนาะดีใจให้อืมคนเป็นอย่างเขาคนละเนาะ
ใส่เกิบเลยแม่
<laughs> โอเคท่านผู้ชมเนาะอยู่พี่ประคองมีแม่ย่าท่าเบิ่งท่าเนาะอ่าส่วนอยู่พุ่นก็มีลูกของอาอีแม่อ่าแล้วก็เป็นน้องไซลาของบ่าวบุญนำเนาะก็ถือว่าอ่าเดี๋ยวนี้บ่าวบุญนำมีสองน้องเนาะน้องไซลานะอ่าหนึ่งไซลาจากแม่กำเนิดอ่าสองไซลาจากอ่าอ่าแม่ผู้ที่สองเนาะก็คือของพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะไปเดินทางไปต่ออ่าส่งไปส่งลูกๆกันต่อเนาะ
โดยพ่อไปยักนะ
โดยมื้อนี้พ่อไปเวียกลูกแล้วอันนั้นเด้ออันลูกลูกมากินข้าวนำย่าเด้ออันไอออดลงเฮียนแล้วพาจุอันพาน้องย่ามานี่เด้อมากินข้าว
เนี่ยบ้าน
ถือว่าของของกินก็ถือว่าอิ่มหมดแล้วเนาะอันเอ่อเกี่ยมไว้หมดแล้วโอเคเดินทางต่ออยู่ใกล้ๆกันเองเนาะอยู่ใกล้ๆกันนี่เอง ไว้พ่อไปอยู่ข้างหน้าเอาเนาะ ไปลูก ไปพ่ออันอัดแก้วบนนึงกันเด้ออีพ่อมาส่ง เด้อพ่ออัดแก้วบนนึงกันเด้อเอาไข่ไข่เลยลูกไข่ไข่เลยไข่ไข่ลงเลย
น้องฟอง
โดย
มันจบ
ไปลูกไปลงไป อืมเรียบร้อยแล้วบ่ มาไปเด้อลูก ลูกจอมท่าท่าลูกจอมกันนะ เอาไอดีออด ลูกจอมเด้
ไอ้ลูกผูกก็เลย
อ๋อลงเอาอย่าอัดตู้เด้ ไปลูกอัดตู้ให้พ่อหน่อย นี่จอมอยู่ห้องนี้ลูก โอเคไป ไปเลย อืมเก่งๆเด้อ นี่ <laughs> ไปให้พ่อไปส่งเหียนเนาะ ไอ้โอ้มีหมู่มีคู่ไล่เด้อเนาะ อ่า ไป โอ้ไอเสื้อไปทางนั้นเป็นใบเสื้อ ไปไปลูก นี่ กิจกรรมแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> โอ้ เธออยู่นี่เนาะอัน ในคู่บอลทันมาท่านเนาะดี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 มา เอาเพิ่นมาแล้วเนี่ย อ่า เด้อเล่นน้ำกันเด้อ ฮักฮักเอาน้องได้เด้อ เพราะว่าอันเอออันนี้ห้องเดียวกันเด้อ มื้อนี้มื้อนี้อันไอ้ไอ้น้ำเด้อ อันพ่อของน้องเต้าน้องจอมนี่สิได้เอาพัดลมมาติดให้เด้อมีพัดลมสองอันสบายแล้วมีพัดลมแล้วเด้อบัดนี้เด้ออ่าเย็นแล้วบัดนี้นะเนาะยามฮ้อนก็เอ้าอันนี้คือว่าน้องอ้อยเนอะอ้าวน้องอ้อยเข้าโรงเรียนห้องได้ละปสองแล้วเออ <laughs> ได้ละที่กอไก่กอไข่เด้อนี่นะ หมู่ของลูกสาวเทพเนาะพี่น้องเนาะหมู่ของลูกสาวเทพ เออนี่นายกู้นี่นายกู้เพิ่นมาแล้ว <laughs> อ่า นี่ นี่เนาะโอม กับ โดย ยกเอ้ยลุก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 เบิ่งกล้องอีพ่ออีลูก นี่งามหลายเนาะ
ไปเข้าห้องลูก
ไปจื้อโต๊ะบ่น้อเบิ่งเด้อหุ่นเข้าแล้วจื้อโต๊ะบ่น้ออ่าจื้อโต๊ะบ่น้อแน่นจื้อแท้จื้อแท้จื้อแท้อ่านั่นนี่เนาะนะผู้ชมเนาะถือว่าขอบใจทางอ่าช่อง เอฟ ซี เนาะก็คือทางยาแม่ก็คืออ่ายาแม่ปานทิพย์และยาแม่อ่ายุพาเนาะที่ว่าบ่าวบุญนำจะได้เฮ็ดคลิปอ่ามอบเนาะถือว่าติดติดบ่ได้เอ้ยอันเอ้ยโคเอาบ่นี้กับบ่นี้เนอะซะได้เอาเอาแต่อันสะดวกว่าเด้ <laughs> ได้ได้ฮะอ่านั่งโต๊ะพาโต๊ะลาวเลยนี่เห็นบ่เกียมกอกเกียมเครื่องนี่จังซี่เนาะท่านผู้ชมเนาะอ่ะถือว่าคลิปนี้บ่าวบุญนำก็จะขออำลาทุกท่านไปเพียงส่ำนี้เด้อเนาะอ่ามาส่งลูกส่งเต้าฮอดนี้ก็ถือว่าพบกันใหม่ในคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยคลิปนี้บ่าวบุญนำขอกล่าวคำว่าสบายดี